สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่น game mode ในเกม Yokai Maze กันนะครับเป็นแบบที่อัปเดตขึ้นมาซึ่งตอนนี้มี Nightmare แล้วนะแต่ผมยังไม่ได้เล่นด่าน normal ในวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน normal ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับเมื่อมาถึง game mode นะครับให้โฟกัสที่ OG Snow Map แล้วมองมาอีกฝั่งครับจะเจอคำว่า A Dream ครับคือความฝัน โหมด Nightmare มาแล้วครับในวันนี้ผมขอโซโล่ก่อนนะครับเป็นโหมด normal อัพผิดอันครับผม อันนี้ฟึบ เราโหลดสักครู่ครับลุยกันเลยนะครับภารกิจในช่วงแรกให้คุณผู้ชมตามหาเบอร์รี่15อันจากนั้นในช่วง2ให้ตามหาประตูที่สุ่มภายในแบบนี้5บานนะครับ
โอเค
เริ่มกันเลยเหมือนเดิมครับโมไอ จุดโฟกัสค่อนข้างที่จะเนียนนะครับต้องสำรวจทุกห้องเลยฟึบ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะครับ สัก2ขีดละกันเกมนี้เสียงไม่ดังเท่าไหร่ ระวังมันจะเอ๋ด้วยนะ ห้องนี้มีอยู่ มีห้องละอันนะครับ safe zone คือใต้โต๊ะครับสามารถหลบได้เป็นบางห้อง วิ่งเข้าไปแบบนี้เลยครับคือคุณผู้ชมจะต้องจำจุดนะครับ ห้องนี้มีไหมนะโอเค ห้องน้ำอันหนึ่งนี่ครับเขาบอกให้ซ่อนใต้โต๊ะเนาะ ปึ๊บ4อุ้ย มุมจ้าเอ๋ครับผม คือเสียงมันเงียบมากนะถ้าใส่หูฟังได้ก็จะดีมากเลยครับตัวละครไม่วนครับสามารถตามเธอได้เลย เดี๋ยวนี้เล่นก็ระแวงมุมจ้าเอ๋นะครับอันนี้เป็นดาวครับไม่รู้ทำอะไรได้ แต่มีให้กดใช้ครับอาจจะเป็น secret ได้ครับซึ่งเขายังไม่อัปเดต นี่ลงมาชั้นล่างแล้วนะครับเมื่อลงมาชั้นล่างครับให้โฟกัสทางขวามือมันจะมีห้องใต้ดินนะครับชั้นใต้ดินลงไปชั้นหนึ่ง ปึ๊บเก็บ stamina ไว้นะครับ เบี่ยงขวาห้องนี้มีอยู่ ต้องใส่การจำล้วนๆนะครับ ปึ๊บ6 แล้วมันจะเอ๋อันนี้ผมจำ safe zone ได้ครับมันมีให้หลบอยู่ใต้โต๊ะตรงหน้าทางลงใต้ดินนะ อันนี้จุดเนียนเพราะว่าศัตรูสามารถมองเห็นทะลุคุณผู้ชมได้8อันแล้วครับ นี่เป็นจุดเสี่ยง เดี๋ยวไปห้องโต๊ะกินข้าวก่อน ตรงนี้เป็นจุดทางตันนะถ้าโดนซูมแทบจะจุกไม่ได้เลย โอเคครับผม มีทางหน้าบ้านแล้วก็ชั้นใต้ดินด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องได้10ครับเดี๋ยวผมไปด้านนอกก่อน2อันแล้วก็ลงไปเก็บข้างล่างเลยครับมี3อันครับผม โฟกัสทางขวาเลยนะครับมันอยู่ข้างต้นไม้โดนซูมแย่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ หลบก่อน โอเค safe zone ปึ๊บ น่าจะหยุดซูมนะ ตรงนี้มันไม่ค่อยมาครับเหมือนติดสตันบ่อย มันอยู่ตรงไหนนะเบอร์รี่ จำได้มันอยู่ตรงต้นไม้นี่แหละน่าจะต้นนี้เปล่าโอเคมี2อันนะครับให้ขึ้นไปด้านบนได้เลย โดนซูม มาแบบเนียนๆเนาะ หลบก่อน เพลงหายก็วิ่งไปต่อเลยครับหรือว่าคำว่าที่คำว่ามอมหายก็ได้เลยครับไปกันต่อมันหยุดซูมคุณผู้ชมแล้ว อันนี้เป็นจุดเสี่ยงนะครับ หลบก่อนหลบให้ดูเลย โอเค จุดเสี่ยงนะครับ ผมก็จะเบี่ยงซ้ายไปเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ มันดูกว้างครับ safe zone ไม่มีด้วยอันนี้ไม่แน่ใจครับสามารถลองชนเก้าอี้ได้ถ้ามันทะลุก็คือ safe zone นะครับ เนียนๆหนึ่งจุดฟึบ ไม่มีเลยครับต้องจูอย่างเดียวถ้าโดนซูม ดูทุกซอกทุกมุม ตรงนี้น่าจะมีหนึ่ง โอเคครับเหลืออันสุดท้าย นี่ครับเจอแล้วครบครับผม ปึ๊บตามหาประตูครับผมผมคิดว่าบานแรกมันน่าจะอยู่จุดเกิดนะครับ นี่ก็บรรจบพอดีเนาะ จุดปะทะนะครับ โอเครอด ไปข้างบนเลยครับผม โดนซูม ทันอยู่ จิตขอบไว้ โอ้ไม่ทันแล้ว จิตไป เย่แล้วโอ้ <laughs> stamina หมดครับผม นี่คือประจำเลยครับบานแรกที่เหลือเป็นการสุ่มนะครับ มีหมดเลยครับห้องทานข้าวห้องใต้ดินด้านนอกไม่เคยเจอครับตอนที่เล่น เจอบานที่2แล้วนะครับอย่างเนียน น่าจะไม่รอด บาน3ใกล้มากครับตรงจุดเกิด ปึ๊บ เจอแล้วครับบานที่4หลบใต้โต๊ะก่อน โอเค เจอแล้วครับผม เนียนมากครับ ว้าไปเลยขอย้ำนะครับว่าประตูเป็นการสุ่มนะมาครับภารกิจในด่านนี้ให้ทำลายต้นไม้นะครับ safe zone ค่อนข้างที่จะเนียนครับมันจะเป็นรูหลบข้างใต้สามารถวิ่งทะลุได้นะ การใช้ไอเทมนะครับเมื่อทำการกดนะครับเก็บมาแล้วเนาะ นี่ครับทำเป็นหน้าต่างนี้แล้วกดคำว่าแอกได้เลย ลุยกันเลยครับผม อันนี้ดูไม่ซับซ้อนนะครับเบี่ยงตามทางไปได้เลย แนะนำให้เล่นหลายคนจะฟันได้ไวมากๆครับต้นนี้ มันจะวิ่งทะลุได้ครับรู้สึกว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมบล็อกเดียวเนาะประมาณ20ทีครับ เคลียร์หนึ่งครับผมเบี่ยงซ้ายกันต่อเก็บพลังงานไว้จำจุดโฟกัสดีๆนะครับ ไม่มี safe zone เลย ถ้าโดนซูมอาจจะกลับจุดเริ่มต้นทันอยู่ ฟังเสียงได้ครับไม่เป็นไรพอละครบมันจะพังเอง แนะนำให้มองมุมนี้ครับจะได้เห็นศัตรูที่มาได้เรียบร้อยครับผม safe zone อยู่ไหนนะมีทางแยกอีกเดี๋ยวขอเช็ค safe zone ก่อนอ๋อมันเป็นทางเชื่อมแยกแล้วโดนซูมนี่ครับเจอ safe zone แล้วโอเคเป็นรูแบบนี้เลยนะวิ่งเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงกลางก่อน มันอาจจะเป็นจุดทางตันนะครับ หลบ นี่ถ้าโดนซูมก็ไปหลบจุดเมื่อกี้ก่อนนะครับท่านอยู่ เรียบร้อยครับ safe zone ตรงนี้ไม่ค่อยมี แต่มีต้นไม้ให้ฟัน2ต้น ถ้าโดนซูม พูดถึงก็มาเลย เดี๋ยวไปหลบจุดอื่นก่อนละกัน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไวกว่าคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วครับ safe zone ไปต้นนี้ก่อนละกันผมคิดว่า map มันจะบรรจบครับผม มีความต่อเนื่อง ส่วนไปเลยครับ ให้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันเห็นด้านข้างไม่เห็นหรอมั้ง โอเคกำลังดี สี่ต้นแล้วครับ ผมอยู่ติดกันเลย safe zone มีไหมนะ แต่ศัตรูมันน่าจะอ้อมอยู่ครับไม่เป็นไร ที่ผมดูมามันมี2จุดครับ safe zone 5ต้นแล้วครับ ไม่มีเลย ตอนนี้ไม่มี safe zone นะครับ กำลังไล่เช็คอยู่ มีต้นไม้ด้านหน้า ถ้าโดนซูมจากด้านหน้าผมวิ่งกลับน่าจะทันอยู่ครับเพราะว่าพลังงานเขาให้เยอะอยู่ครับผมวิ่งได้ไกล6แล้วครับอีก2ต้นตรงกลางที่ผมไม่ได้เข้าไป เช็ค safe zone ก่อนแย่แล้วโดนซูม มีต้นไม้ข้างหน้าโอเคครับเจอรูสวยมากอยู่ใกล้มากครับ หยุดซูม ฟันกันต่อ เดี๋ยวผมเบี่ยงซ้ายไปเลยแล้วกันคิดว่ามันน่าจะอยู่ช่วงนั้นแน่ๆครับ ปึ๊บ เกือบครับผม ต้นนี้พังเสร็จเลี้ยวซ้ายไปเลย ลองดูนะครับ นี่ไงจริงด้วย ถ้าโดนซูมก็ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับหลบเลย เย่แล้ว ว้าเหลือทำไมอ่ะ ดีแล้ว ว้าอย่าโอ้ยเหลือนิดเดียว <laughs> ทำไมทำกันแบบนี้ แยกนี้เลี้ยวซ้ายเลยนะครับอีก2ฉับเท่านั้นครับผม ชึบ ชึบ เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญเลย เนื้อเรื่องคือคุณผู้ชมฝันคิดถึงเธอคนนี้นะครับ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ และนี่ก็คือไอเทมในด่าน Dream ระดับ normal ครับ ลักษณะจะเป็นต้นเบอร์รี่เลย แต่สวรรค์โดยรอบเป็นสีแดงครับ เน้นดีไซน์นะครับตะเกียงนี้เพราะว่าไม่ได้กว้างมากแสง ตอนนี้เหลือโหมด Nightmare นะครับ ถ้าผมมีโอกาสจะมาลองเล่นให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ